สวัสดีนะทุกคนเนาะมาพบสองนุมน่มานา้อยบาอ่าเส้นเก่าเส้นเคยเนาะวันนี้มาโลกเก็บเกนเนาะเกยนยางพาราเนาะถือวามานำกันนี้ไล่คนเนาะวันนี้มาใส่รถมาสองคันเดินทางก็ถือว่าไกลพอสมควรเนาะลุกแต่เดยนนี้ถือว่าเทียนนี้เข้ากบเมืองห้วยทรายแล้วเนาะเอามาแต่บ้านห้วยทองมา ปักเมื่อปักทานเพราะว่าเคตนี้นี้จะพอประสมอยู่เครื่อนี้จะพู่ยางพลาลา้าเนาะแมนต่ส่วนยางพลาเนาะเอามาโลาเก็บเอาเกล็ดมานี้คือจะมีะเมคคารเมคคาหัดซื้อเป็นกิโลเนาะเป็นกิโลการแลแ้วแต่แต่ละเคตืซื้อเป็นกิโลนี้โบราคานีจะโบซํำคัญเนาะแต่ละเคตื่บอบกขึ้นกัน อันนี้ทุก่ันมาอยู่เขต็ดบานโบเล็กเนาะอยู่ทางเมืองห้วยทรายนะเนาะเแข้งบกแก้วเนาะมาโลกเก็บเอาแกนยางพาราบางเขตนี่มีคนเก็บก็อาจจะมีโบไลนะ่เนาะแต่ว่าบางเขต็ดดูว่าเขตมันอยู่ไกลนี่คนจะไม่ค่อยไปเก็บแต่ว่าคือเขตนี้นี่ยังอยู่มอ,มอ,ม,อมอบานเนะาะเกลีย์น,นี่อาจจะโบไล่ไปเด้อันนี้เนาะอันนี้เอามาเห็นเกลียมันเนาะ ทุกคนยลุมเนาะเนี่ยนี่น,นี่เก็นบุญยาเนาะเกนยางพาราเนะมาเก็บเวลาเขาซื้อในสั่งเป็นกิโลเนาะจะบรรณกันได้เนาะก็ไล่เพอสมควรนี่แหละจึงได้หนึรร่งกิโลเนาะเดี๋ยวเขาเก็บนำกันไปเรื่อยๆเยนาะอันนี้เนาะอันนี้ก็เ่ามานำกันหลายๆคนเนี่ยเฮายางไปเนี่ยเขาจะสังเกตเห็นเนาะ อันนี้มนะันอาจจะไกลน,นิดนึงบุคคลยี่สิบบันทึนี่นะอยู่ลุมเป็นวิธีชีวิตเนะแบบาะแวบมาเราจ้างเฮาเรียวในการเห็ดสวนเนาะสวนยางพาราอยู่บ้านเฮาเดลแล้วกะ็เห็ดนาเนาะกะเลินที่จะวางวางเบียกก็มาลุกเก็บเอาอยางพาราเกล็ดมาเนาะไปคายเนาะก็พออยู่พอได้จะเล่าแต่ละคนนะบางคน ไปทึ่เครียดที่มันมีเนาะหรือว่าเครียดนั้นคนบกเก็บอาจจะได้ายเนอะอันนี้เนาะเกนเป็นวิธีชีวิตบานเฮาเนาะเมื่อนี้ทางนุ่มน้อยก็ได้เดินทางมาไกลพอสมควรลูกแต่บานก็ข้าหนุ่มน้อยมาอันนี้ก็น่าจะประมาณขึ้นเมื่อนี้ฮอดอยู่ประมาณจักเจ็ดสิบหรือว่าหรือว่าประมาณร้อยนี่แหละเพราะว่าลูกแต่บานขึ้นเมื่อฮอดตัวเมืองห้วยทรายมันสี่สิบ 40กว่าลัก40กว่าลัก40กว่ากิโลแล้วก็ลูกจักตัวเมืองหวสเข้ามาบานนีก็น่าจะประมาณจะฮอดอยู่ประมาณ40น่าจะประมาณนั้นเนาะอันนี้ประมาณเนาะแต่ก็บ่แน่ใจเนาะประมาณนั้นแหละอ่าบ่ต่ํากว่าประมาณ80เนาะ70 8 0กินี่ะไปับก็100กว่ากเนาะแต่บ่ฮู้ว่าจะได้หรือบ อ่ะเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เนาะเอาโซมาเรื่อยๆเนาจะเห็นอยู่แบบนี้นะเป็นแกนยางพาราเนาะนี่นะนี่นี่ยบันจะจะมาจะแตกออกจากอันนี้ เวลามันจะตกลงมามันจะเตนะีลงมาแบบนี้นะเอาเก็บเอาแวบบนเลยจะมีคนหับซื้อนะน่าจะเอาแกนมันไปกา,นะเาเนาันี้จะได้แบบนี้เป็นแกยนยางพารานะเอาไปสั่งเป็นกิโลนะเวลาเอาขขย เอาจะยางไปเรื่อยๆนะเป็นมันจะมีเป็นแทวของอเวลาเขาพูดยางพารนาะเขาจะพูดเป็นเทวาหอยางไปเรื่อยๆนะคอยยางค่อยซอกอไปเรื่อยๆนะบางคนนี้กลมเนาะกลมนี่จะเห็นดีแต่ว่าอันนี้กลมบ,บ,บกใครใดเนาะก็เลยต้องได้ยืนบนนี่สังเกต เท่าคอยกลมคอยซอกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเห็นเรื่อยๆ,ๆเรื่อยๆนะแต่ว่าถ้าเฮายืนเลยาเย,ยางนนยไปน,น,นี่จะบกค่อยเห็นปะเด้อบางบอลนี้จะมีไรเนาะบางบอลนี่จะบกค่อยมีมีมบกค่อยมีมากป่ะเด้อ มันจะหลับมันจะมีใบไม้เลยเยนะมีงาเดียเขาจะบอกให้เห็นวิธีการเก็บนะเกนยางพาราสาลเด๋ยวนี้วางเวียกเนาะคนทางบานน้น้อยเองลลยบานที่ปลูกยางพลาก็เริ่มมาโลกเก็บ ะไรมานํากันแล้วก็จะมีลูกมีล้านน้อยพักเฮียนมานําพ่อนําเม่แล้วก็พอทาเนี่เท่านะมาเก็บเพื่อแบบได้เงินไปเข้าเฮียนไปซื้อขนม นำกันไปหนอกแล้วไลคนอันนี้มืออาชีพอันนี้มืออาชีพห <c oughs> นักลากเกียดยางพลาโดยเฉพาะเลยจับเป็นเป่าไปเลยลุ้นเนี่ยลุ้นแบกบเป็นเป่าเลยลุ้นนี่มือมือสมัครลิ้นเนาะ กั็มืออาซีบอยู่ทางเทิงนี่เป็นมืออาซีบทางนั้นเลยแต่ว่านี่เป็นมือสมัคกลิ้น,นธรรมดาเบิ่งแต่ว่าการเก็บนะเก็บไว้เนะาะตายเห็นดีเลยนะเนี่ยน,น,นะปั๊บปับปับ,ปบไปเรื่อยๆได้ล่าเลยตัวนี้นะเบิ่งจะท่งเนาะเต็มเลยคนได้กลมได้ทนเนาะสุขภาพดีเก็บได้ล่าเนาะคอย เก็บคอยไปจะได้ไล่ตาวยางไปซื้อ,อ,อ,อไปไวนี่จะบ่ค่อยได้นะนีอยู่แบบนี้เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนแหละเดินทางมาไกลนะต้องได้เก็บให้มันคุมนน้มค่านิดนึงมาไล่กิโลคนเด้คนละเมืองคนละมาเก็บ เกลียยางพลาลงทินเดินทางสรุปคนงานที่มาเก็บมันนี่นะไอ้เครื่องเล็กพูดาน้อยเน,ยนยาะได้ไรครับได้ประมาณนี้แหละบรรย,ยากาศที่เขียมกลับแล้วเนาะเขียมกลับขึ้นรถเหยียบหอยเนาะเขียมที่จะเดินทางกลับได้พูื่ะ บบไล่มานนะฟ้าทุกคนไปติดตามเนาะเพื่อทุกคนจะบอพาคดคลิปใหม่ๆพบกัน 2> <M> 2. คลิปใหม่นะ